สวัสดีครับพบกับผม Meng DIY สัปดาห์นี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการนะครับที่เราจะนำสวิตช์ธรรมดาเนี่ยให้กลายเป็นสวิตช์ที่สั่งการผ่านมือถือได้นะครับ อุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะครับก็จะมีอยู่ สอง ส่วนนะครับสองชิ้นนี่เลยนะครับชิ้นแรกจะเป็นไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ ไมโครคอนโทรลเลอร์ที่เราใช้เนี่ยจะเป็นตัวไหนก็ได้นะครับที่สามารถที่จะต่ออินเทอร์เน็ตได้ ในที่นี้นะครับผมใช้เป็นตัว wemos d หนึ่ง ตัวนี้นะครับ ซึ่งจะเป็น ตัวที่ มี อี เอส พี แปดสองหก ติดมาด้วยนะครับ ตัวนี้ก็สามารถใช้อินเทอร์เน็ตได้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือ ตัว servo motor นะครับ จะเป็น เบอร์ เอ็ม จี เก้าสิบ เอส นะครับ รุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่ เฟืองของมันจะเป็นเฟืองโลหะนะครับ นะก็จะใช้งานได้ทนกว่าเป็นเฟืองธรรมดา แล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับ อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้นะครับเป็นตัวฐานรองนั่นเอง ครับฐานรองตัวนี้ ก็จะใช้เครื่อง สาม ดี Printer นะครับปริ้นขึ้นมา ก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ในที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไฟล์ เอส ที แอล ไว้ให้นะครับ ซึ่งขั้นตอนแรกนะครับเราก็จะนำ ตัว servo motor เนี่ยเชื่อมต่อกับตัว Microcontroller ของเราให้เป็นที่เรียบร้อยก่อนนะครับ ซึ่งจะมีอยู่ สาม สายด้วยกัน ครับ วิธีการต่อก็ตามรูปนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นนะครับให้เราเข้าไปที่ ยู อาร์ แอล นี้นะครับ ซึ่งก็คือ blynk dot cloud นั่นเอง ตัวนี้นะครับจะมีประโยชน์ก็คือจะเป็นตัวกลางนะครับที่เชื่อมต่อระหว่างโทรศัพท์ของเรา แล้วก็ตัว ไมโครคอนโทรลเลอร์ของเรานั่นเอง ครับขั้นตอนแรกให้เราทำการ create new account ก่อนนะครับ ถ้าใครยังไม่มีนะทำการ create นะครับ แล้วก็ใส่อีเมล แล้วก็ติ๊กถูกตรงนี้นะครับ แล้วก็กด sign up หลังจากนั้นนะครับก็จะมีอีเมลมาที่เมลของเรา หน้าตาประมาณนี้เลย จะเป็นให้เราสร้าง password นะครับ ให้เรากดเข้าไปเลยนะครับ create password หลังจากนั้นก็ตั้ง password นะครับ ซึ่งก็จะมีกฎในการตั้งอยู่ตามนี้เลยนะครับ เมื่อตั้ง password เสร็จเรียบร้อยแล้วให้เราทำการกด next นะครับ และให้เราทำการกรอก username password ให้เรียบร้อย แล้วก็ทำการ login นะครับ ซึ่งถ้าท่านผู้ชมนะครับทำการล็อกอินเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หน้าตาแรกที่เจอก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ซึ่ง ให้เรากดไปที่ตรงนี้นะครับ template จากนั้นกด new template ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อโปรเจกต์ของเราครับ ผมจะตั้งชื่อว่า on off switch แล้วกัน แล้วก็ตรงนี้ครับฮาร์ดแวร์ก็เลือกตัวที่เราใช้นะ ผมใช้เป็น esp แปดสองหกหก นะครับ ก็คือ wemos d หนึ่ง นั่นเอง แล้วก็ connect เป็นแบบไหนครับ ผมใช้เป็น Wi-Fi แล้วก็ description ตัวนี้ก็ อธิบายไปนะว่าใช้สำหรับทำอะไร on off switch ชื่อเหมือนกันกับชื่อโปรเจกต์เลยนะครับ โอเค จากนั้นเราก็กด Done นะครับ เมื่อกดสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ ให้เราไปที่ Data Stream นะครับตัวนี้ จากนั้นกด New Data Stream แล้วก็เลือก ผมจะเลือกตัวนี้นะครับ เป็น Virtual Pin นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อให้มัน ผมจะตั้งชื่อเป็น switch แล้วกัน ชื่อ switch แล้วก็ pin ตัวเนี้ยมันเราสามารถที่จะเลือกค่าได้นะครับ มันก็เป็นชื่อของมันนั่นเอง เหมือนกับที่เราใช้ Arduino นะครับ Arduino มันก็จะมี pin เป็นดิจิตอลจาก ศูนย์ ถึงขา สิบสาม อะไรพวกนี้นะครับ Analog ศูนย์ ถึง Analog ห้า ประมาณนี้ แต่ตัวนี้นะครับเป็น Virtual Pin ก็คือเราสามารถใส่ได้สูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบห้า ขาเลยนะครับอ่ามันเป็นเขาเรียกว่าอะไร เป็นขาเสมือนละกันนะครับ โอเค ผมจะใช้เป็น pin ศูนย์นะ บี ศูนย์ ตัวนี้ แล้วก็ type ของมันเป็น integer เพราะว่าผมจะส่งแค่ค่ากับ ศูนย์ กับ หนึ่ง เข้ามานะ เพื่อที่จะสั่งการให้ตัว servo motor ทำงานนั่นเอง อ่า integer นะครับ ค่ามี ศูนย์ กับ หนึ่ง จากนั้นก็กด create ตรงนี้นะครับ อ่า สังเกตว่าเราก็จะได้ตัวแปรขึ้นมา หนึ่ง ตัวนะครับ ที่ใช้สำหรับรับส่งข้อมูลจากไมโครคอนโทรลเลอร์ของเรา แล้วก็จากโทรศัพท์ของเราไปที่ไมโครคอนโทรลเลอร์ของเรานะครับ เมื่อเราตั้งค่าในเว็บไซต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการเปิดโปรแกรม Arduino ไอ ดี อี ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ Preference แล้วก็ใส่ค่าตัวนี้เข้าไปนะครับ เพื่อทำการดาวน์โหลด อี เอส พี แปดสองหก นะครับ เป็นดาวน์โหลดพวกบอร์ด library อะไรพวกนี้นะครับ จากนั้นก็กดโอเค เมื่อเราใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการติดตั้ง Board Manager นะครับ ตัวนี้ เข้าไปที่ตัวนี้นะครับ Board Manager นะครับ เข้าไปที่ Tool Board แล้วก็ Board Manager ตรงนี้นะครับ จากนั้นก็พิมพ์ อี เอส พี นะครับ แปดสองหกหก แล้วก็ทำการ search นะครับ ตัวนี้ผมทำการติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้าใครยังไม่ติดตั้งนะครับ ก็คลิกเลือกเวอร์ชันล่าสุดนะครับ เวอร์ชันล่าสุด แล้วก็ทำการติดตั้ง อ่ะ ตัวนี้ผมทำการอัปเดตดีกว่านะ เพราะว่าตัวนี้เป็นเวอร์ชันเก่าแล้ว อัปเดต เมื่อทำการติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เราทำการปิด จากนั้นนะครับไปที่ Sketch Include Library นะครับ แล้วก็ Manager Library จากนั้นก็พิมพ์คำว่า Blynk นะครับ แล้วก็ Search ครับอ่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวแรกเลยนะครับ ทำการติดตั้ง Library นะครับ โดยกดเข้าไปแล้วก็เลือกเวอร์ชันล่าสุด ตอนนี้เป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ แล้วก็ทำการ install เข้าไป ตอนนี้ผมติดตั้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการอัปเดตแล้วกันครับ มีเวอร์ชันใหม่เข้ามา ตอนนี้เป็นเวอร์ชันล่าสุดนะครับ ก็คือ หนึ่งจุดศูนย์จุดหนึ่ง นะครับ ณ ตอนนี้นะครับ ถ้ามีเวอร์ชันที่ล่าสุดกว่านี้ก็สามารถที่จะ ท่านผู้ชมก็สามารถที่จะติดตั้งลงไปได้นะครับ หลังจากนั้นก็กดปิดตัวนี้ออกไปนะครับ ให้เราเลือกไปที่ไฟล์นะครับ example แล้วก็เลือกที่ Blynk นะครับ หาคำว่า Blynk ให้เจอ นะครับ แล้วก็เลือกตัวนี้ เลือกเป็น ชนิดบอร์ดของเรานะครับ ที่ใช้อยู่ผมเป็น esp แปดสองหก ก็เลือกตัวนี้ ก็จะได้ โปรเจกต์ขึ้นมาหนึ่งโปรเจกต์นะครับ หลังจากนั้นจะเห็นได้ว่ามี สอง ตัวนี้นะครับที่ต้อง ใส่ค่าเข้าไปก็คือ Blynk Template ไอ ดี แล้วก็ Blynk Device Name ให้เราเข้าไปที่เว็บไซต์เดิมนะครับ กดที่ Info นะครับ เนี่ยเขาก็จะมีตัวนี้ให้ ก็ทำการ Copy มาเลย Copy มาแล้วก็มาวางทับ ตัวนี้ได้เลยนะครับ วางทับลงไปเลย อ่า นี่นะครับ แล้วก็ ตรงนี้นะครับจะมี ให้เลือกเหมือนกันนะเลือกเป็นอะไร เราใช้บอร์ดเป็นอะไรครับ เป็น wemos d หนึ่ง mini ไหมนะครับ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องเอาออกก็ได้นะครับ ถ้าสมมติท่านผู้ชมใช้ Node เอ็ม ซี ยู นะครับก็สามารถเอาตัวนี้ออก แล้วก็ทำการ อัปโหลด Code ลงไป แต่ในที่นี้ผมจะไม่เลือกอะไรนะ เพราะผมใช้เป็น wemos d หนึ่ง อาร์ หนึ่ง ไม่ใช่ตัวมินิเนาะ ลองดูนะครับ จากนั้นนะครับก็ทำการอัปโหลด Code เข้าไปที่ตัว Microcontroller ของเรานะครับ ก็ไปที่ Tool นะครับ เราก็เลือกบอร์ดของเรา ของผมมันจะเป็นตัวนี้นะครับ esp แปดสองหก บอร์ดเป็นรุ่นอะไร wemos d หนึ่ง อาร์ หนึ่ง ครับตัวนี้ ก็ลองเลื่อนดูนะว่ามีตัวไหนตรงไหม น่าจะเป็นตัวนี้นะ แล้วก็ เลือก COM port นะครับ ถ้าใครไม่รู้ว่า COM port ใช้อะไร เราก็ถอด ยู เอส บี ที่เสียบอยู่กับ ตัว Arduino ของเราออก แล้วก็เสียบเข้าไปใหม่ มันก็จะเด้งขึ้นมานะครับว่าคือตัวไหน อันนี้ผมเป็น คอม หก จากนั้นก็ทำการอัปโหลด ขั้นตอนนี้อาจจะช้าหน่อยนะครับ แล้วแต่ความเร็วของไมโครคอนโทรลเลอร์ของท่านผู้ชม จากนั้นกดที่ Serial Monitor ตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการกด Reset ที่ตัว Arduino ไปหนึ่งครั้งนะครับ Arduino Board เมื่อเราทำการกด Reset เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็จะโชว์รายละเอียดต่างๆขึ้นมา หลักๆเลยก็คือดูตรงนี้นะครับ มันจะบอกว่ามันทำการเชื่อมต่อกับ Wi-Fi ตัวไหนอยู่ตัวไหนอยู่นะครับ ตอนนี้ของผมจะเป็นตัวนี้นะครับ Wi-Fi ที่บ้าน ขั้นตอนต่อไปนะครับ ให้เราไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันที่ชื่อว่า Blynk IoT New นะครับ ซึ่งจะมีทั้ง Android และ iOS นะครับก็ทำการดาวน์โหลดให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ทำการล็อกอิน โดยที่ user โดยที่ username และ password เนี่ยจะเป็นอันเดียวกันกับที่เราทำในเว็บไซต์เมื่อกี้เลยนะครับตรงนี้เลย แล้วก็ทำการล็อกอินให้เรียบร้อยครับก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ จากนั้นให้เรากดที่ add new device แล้วก็ connect to Wi-Fi ครับก็กด ready ครับจากนั้นก็มาดูที่ serial monitor นะครับ มันก็จะขึ้นว่าเราต้องการที่จะเชื่อมต่อกับ Wi-Fi network เนี่ยของตัว Blynk on off switch ตัวนี้หรือเปล่านะครับสังเกตตรงนี้เลยเป็นชื่อเดียวกันนะครับให้ทำการจอยเข้าไป แล้วก็ทำการเลือก Wi-Fi นะครับ เราอยากให้มันไปเกาะที่ Wi-Fi ตัวไหน ผมอยากใช้ตัวนี้นะครับ ตัวแรก แล้วก็ใส่ password แล้วก็ continue นะครับ ระบบก็จะทำการ connect Wi-Fi ให้อัตโนมัตินะครับ ซึ่งปกตินะครับ ถ้าใครเคยใช้ Blynk เวอร์ชันเก่าเนี่ย เราต้องไปตั้งค่า Wi-Fi เองนะครับในโค้ดเลย แต่ตัวนี้นะครับเขาก็จะทำการ config ให้เองนะครับผ่านทางแอปพลิเคชันของเขาเลย โอเคชื่อนี้แล้วกันนะครับ กด done continue นะครับ อันนี้นะครับก็ create เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ก็กด done ไปนะครับ โอเค ประมาณนี้ ผมก็จะเพิ่มโค้ดเข้าไปนะครับ เป็นส่วนที่เอาไว้ควบคุม servo motor นั่นเองครับ โค้ดก็จะมีประมาณนี้เลย โดยที่โค้ดตัวนี้นะครับ ผมจะอัปโหลดเข้าไปใน GitHub สามารถที่จะกดเข้าไปดูได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเราเปลี่ยนเป็น ไอ ดี ของเรานะครับ ที่ที่ในขั้นตอนแรกที่อยู่ในเว็บนะครับ แล้วก็ device name ก็ใส่ให้ตรงนั่นเองนะครับ แก้แค่ตรงนี้ครับ แล้วก็ทำการอัปโหลดเข้าไปใหม่นะครับ ตอนนี้นะครับเรามาดูที่แอปพลิเคชันของเราบ้าง กดเข้าไปที่ตัวแอปพลิเคชันที่เราสร้างไว้นะครับ จากนั้นกดที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็กดบวกทำการเพิ่มปุ่มเข้าไปนะครับ ผมจะเลือกเป็น button ธรรมดา เราก็จะได้มาหนึ่งปุ่มนะครับ แล้วก็กดเข้าไปในปุ่ม เห็นตรงนี้ไหมครับ ตรงที่เป็น select data stream ตรงนี้นะ select data stream ตรงนี้ ให้เลือกเป็น switch วี ศูนย์ นะครับ เหมือนกับที่เราตั้งไว้ในเว็บไซต์เลยนะครับ แล้วก็เลือกตรงนี้เป็นสวิตช์ ครับ อันนี้เป็น label นะครับ เวลาเปิดปิดให้มันแสดงข้อความว่าอะไร ผมก็จะเอา default เลยนะ อันนี้ตั้งชื่อให้มัน ผมก็จะไป default เหมือนกัน แล้วก็กดออกไป กดกากบาท แล้วก็ลองกดดูนะครับ ผมจะลองกด on off ดูนะว่าใช้งานได้หรือเปล่า เห็นไหมครับ on off ก็จะไปอีกทาง เพราะฉะนั้นเวลาเราเปิดไฟเนี่ย เห็นไหมครับ ถ้าเรากด on มันจะกดไปด้านหน้านะครับ ก็คือเหมือนสวิตช์ไฟอยู่ตรงนี้ เรากดไปด้านหน้าปุ๊บเปิดไฟ แล้วก็กดปิดไฟแล้วกด มันก็จะกดกลับมาด้านหลัง แบบนี้เลย ซึ่งการตั้งค่าครั้งแรกเนี่ย เราต้องตั้งให้แกนนี้มันขนานนะ ก็คือแกน เก้าสิบ องศาผมตั้งไว้ เริ่มต้นเลยให้มันเป็นแนวนี้นะครับ กดเปิด กดปิด นะครับ ส่วนของโค้ดก็จะมีเพียงเท่านี้ หลังจากนี้เราก็จะทำการติดตั้งกับสวิตช์ที่เราต้องการจะใช้งานครับ อันนี้ผมก็จะทดสอบนำมาติดตั้งกับสวิตช์ที่เป็นห้องเก็บของนะครับ ตัวนี้ ผมก็จะใช้กาวสองหน้าแปะเข้าไป แล้วก็เอามาวางไว้บริเวณขอบๆของสวิตช์ตัวนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะใช้มือเปิดปิด manual ได้เหมือนเดิม อ่า แล้วก็อุปกรณ์ที่ใช้ก็จะมี servo motor นะครับ ไมโครคอนโทรลเลอร์ แล้วก็แหล่งจ่าย แหล่งจ่ายตัวนี้จะใช้เป็นอะแดปเตอร์ของโทรศัพท์เสียบก็ได้นะครับ ถ้าตรงนั้นมีปลั๊ก หรือว่าจะใช้เป็น power bank ก็ได้นะครับ อ่า ก็แล้วแต่ ที่ท่านผู้ชมสะดวกเลย โอเค เดี๋ยวผมจะลองทดสอบเปิดปิดไฟให้ดูนะครับว่าใช้งานได้หรือเปล่า ซึ่งตอนนี้ผมไม่ได้ต่อ Wi-Fi นะ ผมต่อเป็น สี่จี นะครับ ตรงนี้เห็นไหมครับ ต่อเป็น สี่จี เพราะฉะนั้นเราสามารถสั่งจากที่ไหนก็ได้นะครับ ที่มีอินเทอร์เน็ต เราทำการเปิด ปิด สังเกตตอนปิดใหม่นะครับ อันนี้เปิด ปกตินะ พอตอนปิด สังเกตว่ามันจะดันแรงนะครับ จนอันนี้โยกออกมาเลย ตรงนี้เราสามารถแก้ได้ในโค้ดนะครับว่าให้ servo motor เนี่ยหมุนตอนปิดเนี่ยไปกี่องศา ผมตั้งไว้ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะ มันอาจจะเยอะไป ให้ท่านผู้ชมปรับลงมาเหลือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หรือน้อยกว่านั้นก็ลองทำการปรับได้นะครับ ว่าโปรแกรมตรงนี้เราสามารถแก้ไขได้หมดเลย สำหรับนี้ก็เป็นไอเดียนะครับคร่าวๆในการนำ servo motor นะครับ มาใช้เพื่อการเปิดปิดไฟ เปิดปิดสวิตช์นะครับ หรือว่าเอาไป กดเปิดปิดพัดลมอย่างนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ท่านผู้ชมจะเอาไปพัฒนาต่อยอดได้เลยนะครับ หากท่านอยากทดลองทำตามนะผมจะทิ้งลิงก์รายการอุปกรณ์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ แล้วก็รวมไปถึงพวก ไฟล์ต่างๆนะครับที่เกี่ยวข้องผมจะไว้ใต้คลิปด้วยเหมือนกัน ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจาก Meng DIY คลิปนี้ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ